โจทย์นะคะเสียงคนกำลังดื่มโคโค่บุรีค่ะคุณจุตั้งใจฟังหน่อยว่าเขามีเสียงดื่มทั้งหมดกี่ครั้งคืออึกอึกอึกนับเป็นหนึ่งครั้งนะคะ ตอนหนึ่งครั้งให้พูดคำว่าโคโค่บุรีมะพร้าวน้ำหอมตัวจริงหอมจริงทั้งน้ำทั้งเนื้อพร้อมไหม
ค่ะ พร้อมค่ะ
โจทย์ค่ะ เริ่มค่ะ เริ่มค่ะ
โคโค่บุรีมะพร้าวน้ำหอมตัวจริงหอมจริงทั้งน้ำทั้งเนื้อโคโค่บุรีมะพร้าวน้ำหอมตัวจริงหอมจริงทั้งน้ำทั้งเนื้อโคโค่บุรีมะพร้าวน้ำหอมตัวจริงหอมจริงทั้งน้ำทั้งเนื้อค่ะ
แถมได้หรอหรือว่าสัญญาณไม่ชัดเหมือนเขาจะ ดื่มไปแค่สอง <laughs> อ่ะให้ อาจจะแบบเอ๊ะตะกี้เสียงอะไรฉันฟังแล้วงงๆฉันเผื่อไว้ก่อน เยอะกว่าย่อมดีกว่าใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ
<laughs> โอเคค่ะ 1,000 ค่ะแล้วมี gift set จากโคโค่บุรีด้วยเดี๋ยวหลังไมค์ด้วยนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
และขอบคุณโคโค่บุรีค่ะมะพร้าวน้ำหอมตัวจริงหอมจริงทั้งน้ำทั้งเนื้อ
ที่อยู่คู่คนไทยมายาวนาน ผลิตจากไข่ไก่ชั้นดี เต้าหู้ไข่ไก่ตรานางพยาบาล โคโค่บุรีมะพร้าวน้ำหอมตัวจริง หอมจริง ทั้งน้ำทั้งเนื้อ มานาเพียวคอลลาเจน ผิวใสเด้ง อันดับหนึ่งจากญี่ปุ่น ไดเปปไทด์ดูดซึมดีกว่า 55 เท่า ครีมมาซารุ whitening ป้องกันฝ้า และกันแดดมาซารุ ราคาพิเศษที่วัตสันและร้านขายยา
ช่วงนี้ติดตามข่าวนะคะรู้สึกว่าเอ๊ะอ่านไปอ่านมาแล้วตีนกาเริ่มมาหน้าเริ่มย่นนะคะมาพร้อมความเครียด <laughs> ก็เลยคิดว่าถึงเวลาที่จะต้องฟื้นฟูบำรุงผิวหน้าตัวเองกันสักนิดหนึ่งนะคะหรือใครก็ตามที่กำลังมองหา เรียกว่าเป็นผลิตภัณฑ์จากธรรมชาติเพื่อที่จะเอาชนะทุกปัญหาผิวจากพลังธรรมชาตินั่นเองนะคะแนะนำกันเลยกับ Magic Herbalist ค่ะ ที่ไหนเขาว่ามีของดีอยู่นะคะ Magic Herbalist ก็หยิบมารวมเอาไว้เพื่อส่งพลังมากที่สุดไม่ว่าจะเป็นต้นเมเปิลจากแคนาดานะคะเป็นเปลือกต้นเมเปิลหรือว่าจะเป็นต้นชิคอรี่จากฝรั่งเศสค่ะและก็ยังมีดอกเดซี่ออร์แกนิกจากเยอรมันด้วยนี่แค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะฟังส่วนผสมก็รู้สึกโอ้โห มันคือธรรมชาติที่จะทำให้เราผิวอ่อนเยาว์ขึ้นถ้าคุณใช้ต่อเนื่องและเป็นประจำนะคะและข้อสำคัญต้องใช้ควบคู่กันด้วยค่ะนั่นก็คือ Magic Herbalist The Renewal Serum ใช้คู่ไปกับ Magic Herbalist The Radiance Cream นะคะใช้คู่กันแบบนี้บำรุงทั้งเช้าและก่อนนอนรับรองเห็นผลแน่นอนโปรโมชั่นวันนี้ค่ะถ้าเกิดว่าซื้อเป็น The Radiance Cream 2 กระปุกนะคะคู่ไปกับ The Renewal Serum อีก2ขวดแล้วก็ยังมี Magic Mini Abalone Gold Serum แบบพกพาอีก5ขวดรวมกันซิเป็น2 บวก 2 บวก 5 9 ขวดด้วยกันนะคะเซตนี้10,000 กว่าบาทวันนี้พิเศษมาก 1,890 เท่านั้นหรืออยากจับเซตคู่อื่นๆลองเข้าไปดูกันได้มีจับคู่เอาไว้อีกหลายแบบให้คุณเลือกได้ตามชอบใจผ่านทาง Coolism Application นะคะ COOLISM ช็อปกันทางนี้ได้เลย
Hey yo อยากช็อปแบบคุ้มกับใครต้องเข้าไปที่ไหน ช็อปเพลินโดนใจไม่สะดุดแถมโปรโมชั่นคูณสูง ผมมันต้องมีของดีของเด็ดของระดับเซเลบ
Cool Anything ในแอป Coolism คัดสรรทุกสิ่งจากใจเราส่งตรงถึงคุณ ให้คุณได้ช็อปสนุก ปลุกทุก inspire ในแอปเดียว ดาวน์โหลดหรืออัปเดตเวอร์ชันใหม่ แล้วมาช็อปรัวๆ แบบไม่ต้องกลัวตกเทรนด์ Cool Anything Lifestyle Online Shopping ให้ทุกการช้อปปิ้ง inspire คุณ
โรคภัยไข้เจ็บไม่ใช่เรื่องไกลตัวอีกต่อไป แค่ป้องกันอย่างเดียวคงไม่พอ ต้องเสริมสร้างภูมิคุ้มกันจากภายในด้วย SOM Cordy Tibet and Bhutan
ตอนนี้ผัดไทยมี Revive Black Shine Anti Aging Hair Serum ด้วยเทคโนโลยีเปปไทด์จากแคนาดา พร้อมสารสกัดสีดำจากธรรมชาติ 6 ชนิดผสานตรงเข้าฟื้นบำรุง ให้สีผมกลับมาดกดำจากรากจรดปลาย เปลี่ยนผมที่ขึ้นใหม่ให้ดูดกดำตามธรรมชาติ
สั่งซื้อสินค้าโทร 02 054 9999 และที่แอป Coolism เวอร์ชันใหม่
ติดตามประเด็นร้อนกับคำถาม 4 ทุ่ม 40 นาทีทางไทยรัฐทีวีช่อง 32
ดื่มรสชาติกลมกล่อมหอมกลุ่นของกาแฟคุณภาพ ดื่มคุณค่าของถั่งเช่าสายพันธุ์ทิเบตที่มีปริมาณถึง 600 มิลลิกรัม ทุกวันพีทเลือกดื่ม SOMC Max ถั่งเช่าสกัดในรูปแบบกาแฟชงดื่ม ไม่มีไขมันทรานส์ใช้สารให้ความหวานแทนน้ำตาล ช่วยเสริมภูมิคุ้มกันให้กับร่างกาย เพื่อสุขภาพที่ดีพีทเลือก SOMC Max เท่านั้นครับ
สั่งซื้อสินค้าโทร 02 054 9999 และที่แอป Coolism เวอร์ชันใหม่
ถ้าเพลงเศร้าแบบเจ็บๆทำให้คุณเก็บน้ำตาไว้ไม่ไหว
ฉันยอมทุกอย่างเพื่อรั้งเธอเอาไว้
หรือเพลงรักฟินๆทำให้คุณอินจนต้องยิ้มออกมา
ไม่เคยมีใครน่ารักเท่ากับเธอเจอกี่ครั้งก็ยังละเมอยอมให้เธอได้ทุกอย่างให้ฉันรักได้
ร้อยเรียงทุกอารมณ์ที่คุณรู้สึกผ่านทุกเพลงเพราะใน Cool Fahrenheit Sensation Sensation ร่วมเติมเต็มทุกความรู้สึกโดย พัดลมฮาตาริแอร์คูลเลอร์ ขนมปังกรอบตราโฮมี่ โฮมี่ อร่อย ใครๆก็รู้
อยากจะรู้ว่า 3 เมนูเด็ดที่พี่อิงบอกว่าไปถึงแล้วต้องลองให้ได้ ไม่ว่าจะเป็นหมี่ผัดกระเฉดผัดคะน้าปลาหมึก หรือเห็ดหูหนูผัดไข่ที่สนั่นอาหารทะเลจะอร่อยขนาดไหน รีบเข้าไปร่วมสนุกกันได้จนถึง 13 สิงหาคมนี้ กับกิจกรรมครั้งต่อ ร้านอร่อยตามสไตล์คุณชายถนัดศรีค่ะ ย้ำอีกทีว่าร่วมสนุกผ่าน Coolism Application เวอร์ชันใหม่เท่านั้นนะคะ
คุณกำลังฟัง Cool Fahrenheit ออกอากาศจาก RS Group Building รับฟังพร้อมกันทาง
เสียงไมค์ออก เสียงไมค์ออก
on air FM 93 ออนไลน์ coolism.net on mobile แอป Coolism และล่าสุด Hey Siri Play Cool Fahrenheit โดยสมาชิกบางจากเติมน้ำมัน 400 บาท นำท้ายสลิปแลกส่วนลดอินทนิน 10 บาท 1 พค ถึง 31 กค 63 Breaking Minutes Breaking Minutes โดยสบู่เบนเน็ตยอดขายอันดับหนึ่งติดต่อกัน 5 ปีซ้อน ประกันรถเปิดปิด top up ประหยัดสูงสุด 70%
เช็คเช็ค เช็คเช็ค เช็ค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 
Cool Degree Beyond Rewards Please retreat me
เช็คเช็ค เช็คเช็ค เช็คเช็ค
โดยฟิล์มรถยนต์ บ้านและคอนโด Extra Co Ceramic X ฟิล์มเซรามิกแท้ เข้ม เคลียร์ ชัด กันร้อนสูงจากอเมริกา สเมกครบเซต เครื่องใช้ไฟฟ้าในครัว ดีไซน์จากอิตาลี ราคาพิเศษ คลิก smeg.co.th
วันนี้แล้วสินะตามนัดหมายที่เราจะรู้กันแล้วว่า 3 รางวัลหรือว่า 3 ผู้โชคดีจะเป็นใครกันบ้างที่รับการผ่อนคลายสุดพิเศษแบบนี้นะคะ Massage at Home บริการนวดที่บ้านผ่อนคลายแบบพิเศษพิเศษ private แบบนี้ โดยพนักงานนวดมากประสบการณ์นะคะ เพียงแค่คุณสะสม Cool Degree ผ่าน Coolism Application เวอร์ชันใหม่ ไม่ว่าจะเป็นสะสมจากการฟังหรือว่าสะสมจากการช้อปปิ้งกับเรานะคะนำมา Cool Degree ค่ะมาแลกสิทธิ์ลุ้นกันได้นะคะโค้ดวงใน Massage at Home บริการนวด
เช็คเช็คเช็ค เช็คเช็คเช็ค เช็ค
Delivery 2 ชั่วโมง 4 ครั้งด้วยกัน ย้ำอีกทีประกาศรายชื่อผู้โชคดี 3 รางวัลเย็นวันนี้ตามติดให้ดีและขอให้เป็นผู้โชคดีด้วยนะคะ
Cool Degree Beyond Rewards Please retreat me โดย 3BB Gigatainment รวมสุดยอดความบันเทิงระดับ World Class เริ่มต้น 629 บาท โทร 1530
ยินดีต้อนรับโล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 
ช่วงเวลาดีๆมันก็มีให้ไม่บ่อย ช่วงเวลาเล็กน้อยเลยไม่อยากให้ต้องปล่อย หนาวเหลือเกินคนดี อยู่ข้างๆกันหน่อย กอดกันนิดนะอย่างน้อย ให้ไม่หนาวใจ ได้แต่บ่นพึมพำลำพังแค่เพียง